ตำนาน เจ้าแม่สองนาง เมืองหนองคายธิดากษัตริย์ลาว สู่เทพแม่น้ำโขง หนองคายนอกจากเป็น เมืองพญานาค แล้วยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าแม่ ผีหรือเทพเจ้าท้องถิ่นอีกมากมาย เนื่องจากหนองคายมีภูมิศาสตร์ทอดยาวตามแม่น้ำโขง ตำนานหรือเรื่องเล่าขานต่างๆจึงมักเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กับแม่น้ำโขงด้วย หนึ่งในนั้นคือ เจ้าแม่สองนาง แห่ง วัดหายโศก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนแถบลุ่มน้ำโขงบูชาสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เจ้าแม่สองนางเป็นที่นับถือว่าคือเทพเจ้าประจำแม่น้ำโขง ความนิยมในเจ้าแม่สองนางนั้น เห็นได้จากทุกอำเภอของจังหวัดหนองคายและหลายพื้นที่ของจังหวัดติดแม่น้ำโขง จะมีศาลเจ้าแม่สองนางสำหรับกราบไหว้บูชาศาลเจ้าแม่สองนางที่โด่งดังที่สุดตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง บริเวณวัดหายโศกถนนมีชัย กลางตัวเมืองหนองคายสำหรับตำนานเจ้าแม่ทั้งสองเล่าว่าในอดีตเมื่อราวสองร้อยปีก่อนมีธิดากษัตริย์ลาวสองพระองค์องค์พี่ชื่อ มักชี่ องค์น้องชื่อ ศรีสุวรรณ เมื่อบ้านเมืองเกิดศึกสงคราม ทั้งสองพระองค์นำทรัพย์สมบัติข้าวของเครื่องใช้ขนใส่เรือแล้วล่องมาตามลำน้ำโขงพร้อมเหล่าข้าราชบริพาร ทหารและนางพี่เลี้ยงทั้งหลายก็ลงเรือตามมาด้วย แต่ปรากฏว่าเมื่อเรือล่องมาถึงบริเวณที่ปัจจุบันคือท่าน้ำวัดหายโศก สมัยนั้นจุดนี้เป็นลำห้วยน้ำไหลเชี่ยว เพราะเป็นจุดบรรจบกับแม่น้ำโขงจึงเกิดเป็นวังน้ำวน เรือของพระธิดาทั้งสองเมื่อล่องมาเจอกับกระแสน้ำวนก็ล่มลงกลางแม่น้ำ ทั้งคณะจะมาหายไม่มีใครรอดชีวิตต่อมาเกิด วัดหายโศกขึ้นณบริเวณนี้และราวทศวรรษ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดวงวิญญาณพระธิดาทั้งสองมานิมิตเข้าฝัน พระกัวเจ้าอาวาสวัดหายโศก รูปแรกบอกให้ตั้งศาลเพียงตาให้เพราะอยากประทับอยู่ที่นี่อย่างเป็นหลักเป็นแหล่ง รุ่งเช้าเจ้าอาวาสจึงขอกำลังชาวบ้านมาช่วยสร้างศาลเพียงตาให้ตามคำขอ โดยสร้างเป็นศาลไม้ทรงไทยสอง หลังตั้งอยู่คู่กันริมแม่น้ำโขง ชาวบ้านเรียกศาลแห่งนี้ว่าศาลเจ้าแม่สองนาง นับแต่นั้นถึงปัจจุบัน เจ้าแม่สองนางไม่ใช่ผีที่ถูกอุปโลกให้เป็นเทพเฉยเทพเฉย เพราะชาวบ้านริมฝั่งโขงให้ความเคารพนับถือกันเป็นวงกว้าง อย่างคนเฒ่าคนแก่ในหนองคายมักเล่าสืบต่อกันมาว่า สมัยก่อนที่ชาวบ้านต้องพึ่งพาแม่น้ำโขงทั้งในการอุปโภคบริโภค หากวันไหนมีเหตุการณ์ไม่ปกติ เจ้าแม่จะแปลงร่างเป็นงูสองตัวเป็นพญานาคีหรือนาคคู่มาไล่ต้อนชาวบ้านขึ้นจากน้ำดังนั้นเมื่อชาวบ้านเห็นงูสองตัวจะรู้ได้ทันทีว่าเจ้าแม่สองนางมาบอกเหตุอันตรายให้รีบขึ้นฝั่ง หากใครไม่เชื่อฟัง ยังเล่นน้ำหรืออยู่ในน้ำต่อไปไม่กี่อึดใจจะถูกสายน้ำพัดพาหรือเกิดวินาศภัยบางอย่างขึ้น บางทีเรื่องเล่าดังกล่าวอาจเป็นกุศโลบายให้คนทั่วไปหรือเด็กๆที่เล่นน้ำระมัดระวังกระแสน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำหรือถูกกระแสน้ำพัดพาไปก็ได้ แต่นั่นทำให้ชาวหนองคายเลื่อมใสศรัทธาเจ้าแม่สองนางและมากราบไหว้บนบานขอพรอยู่เนืองๆโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ต้องลงเรือล่องแม่น้ำโขงเป็นประจำ เมื่อผ่านจุดที่เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่สองนางก็จะพนมมือบอกกล่าวขอให้ช่วยคุ้มครองให้เดินทางทางน้ำโดยสวัสดิภาพ ในช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟราวๆเดือนเจ็ดชาวหนองคายจะจัดพิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนาง โดยมีร่างทรงลงมาประทับมีพิธีรำดาบถวายเหล้าไหไก่ตัวมะพร้าวกล้วยหอมอาหารคาวหวานถวายเจ้าแม่สองนางและเทพเจ้าท้องถิ่นองค์อื่นๆเสร็จพิธีก็นำเครื่องเซ่นไหว้บวงสรวงลอยแพถวายเจ้าแม่คงคาและพญานาคแม่น้ำโขงปิดด้วยพิธีสู่ขวัญผูกข้อมือชาวบ้านและลูกหลานที่มาร่วมพิธี เมื่อถึงวันออกพรรษาสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ชาวหนองคายจะแข่งเรือยาวและทำปราสาทผึ้งเพื่อถวายเจ้าแม่สองนางเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวลุ่มน้ำโขงทั้งหมดการบูชาเจ้าแม่สองนางโดยทั่วไปจะใช้ดอกไม้หนึ่งคู่ธูปเก้าดอกเทียนสองเล่มและจุดแต่งขันห้า กราบไหว้บอกชื่อสกุลที่อยู่ตั้งจิตอธิษฐานขอพรตามประสงค์หากบนบานไว้เมื่อสำเร็จผลก็ต้องมาแก้บนให้เร็วที่สุด ศาลเจ้าแม่สองนางหลังปัจจุบันสร้างใหม่เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นศาลาทรงไทยขนาดใหญ่ตั้งอยู่ข้างศาลาการประเรียนวัดหายโศก